นำแนวพระราชดำริด้านต่างๆของในหลวงมาถ่ายทอดผ่านการตีความของผู้กำกับรุ่นใหม่ แล้วก็ได้ดาราดังๆมาร่วมแสดงกันอย่างคับคั่งนะคะ อย่างเช่นเรื่องว่ายน้ำข้ามทะเลดาว ภาพยนตร์ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ของบริษัท Oriental Eyes ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังสือพระราชนิพนธ์มหาชนก ส่วน อาร์ เอส ส่งฟิล์มรัฐภูมิประกบเบลเกอรี่เบอรี่ในเรื่องเพลงของพ่อ จี ที เอ็กซ์ จับเป้อารักษ์มาแสดงฝีมือในเรื่องกระท่อมผีป่า ออยธนามาในนามของบริษัท Workpoint ค่ะ กับบทนายอำเภอที่มีอุดมการณ์ต้องฝ่าฟันกับกลุ่มคนที่มีอำนาจในเรื่องนายอำเภอกล้วยน้ำว้า สหมงคลฟิล์มขอถ่ายทอดชีวิตจริงของแซมสัน สอสุริพร อดีตนักมวยดังที่ติดคุก แต่กลับมาเป็นคนดีได้เพราะหนังสือคำพ่อสอนในเรื่องเส้นทางแห่งเส้นชัย บริษัท Have a Good Dream กับเรื่องความฝันอันสูงสุด ได้อาร์ตี้ธนฉัตรรับบทเด็กหนุ่มที่เคยเกเร จะถูกส่งไปเป็นทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ กันตนาผลิตเรื่องกฤษดาพินิหาร เรื่องนี้ได้โชว์เทคนิคพิเศษตามแนวถนัดค่ะ ขณะที่ เอ็ม สามสิบเก้า กับเรื่องนักวิทยาศาสตร์ในแบงค์ และสุดท้ายจาก ไฟว์ Star กับเรื่องมหัศจรรย์เล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่ตอนร้อยเรื่องรู้นำแสดงโดยจตุรงค์มกจกและจ้าจ๋าพริมรตาค่ะ ภาพยนตร์ในโครงการเทิดเกล้าทั้ง เก้า เรื่องจะเข้าฉายในวันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex บัตรเนี่ยราคา เก้าสิบเก้า บาทค่ะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายมอบให้กับมูลนิธิชัยพัฒนา คุณผู้ชมค่ะพวกเราไปดูกันเยอะๆนะคะ เพราะนอกจากหนังทุกเรื่องที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นการเทิดพระเกียรติในหลวงของเราแล้วเนี่ยนะคะ พระราชดำริของพระองค์ท่านยังเป็นประโยชน์ต่อพวกเราอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
ตัวอย่างแต่ละเรื่องนี่น่าดูมาก ๆ เลยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าอยากจะชมนะครับ ไปชมกันได้ครับ วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมครับ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex ครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะฮะก่อน